สวัสดีครับ ช่องเกษตรสายลุยนะครับ วันนี้ พามาชม สภาพสวนนะครับ ในช่วงนี้เดือนเมษายนนะครับ วันที่ เจ็ด เมษายน อากาศร้อนมากครับ สี่สิบสอง องศาสูงสุดนะครับนี่ มีผลทำให้กล้วยของเรา นี่สภาพเป็นอย่างนี้นะครับนี่ใบไหม้ ใบหักนะครับนี่ หักหมดนะครับนี่ไหม้ ยอด ไหม้หมดนะครับนี่ยอด สภาพแย่มากครับ จะให้ดูไปหลายๆต้นนะครับ จะไปดูต้นกล้วยไข่เรานะครับ ไม่ไหวไม่ไหวครับ แบบนี้ ไม่แรงมากเลยครับ อากาศร้อนครับ ตัวนี้ก็กำลังจะออกปลีนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็กำลังออกลูกนะครับ ยังไม่ได้ห่อครับ ไม่กล้าห่อครับช่วงนี้อากาศร้อนมาก ถึงมากที่สุดนะครับ เหี่ยวหมดนะครับ ไม่ได้เข้าดูแลสวน สองสามวัน พืชสวนเสียหาย ไหม้หมดเลยครับอะโวคาโด ก้านหักหมดแล้วครับ แดดแรงมากครับปีนี้ ต้นมะละกอยังรอดครับ ไปสามต้น ดูกล้วยที่ห่อไว้ มันอบเลยนะครับ ห่อไว้มันอบเลยแดดแรงมาก ต้นพริกเหี่ยวนะครับ ต้นพริกนี่ครับปลอดสารพิษนะครับนี่ปลูกเอง ไม่ได้ฉีดยา ใส่แต่ปุ๋ยให้นะครับ สภาพนะครับนี่ยอดหัก ยอดเหี่ยวหมดนะครับนี่โอ้ใบไหม้หมดแล้วแดดแรงจริงครับ ตัวนี้ก็เพิ่งตัด ปีไปนะครับ ตัดไปทำบุญนะครับนี่ ตัดเมื่อวานก่อน โอ้สภาพแย่มากครับผม วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับนี่ ใบหักไหมก็ น่าจะใช้การไม่ได้แล้วครับ ต้องเอาเคียวตัดออกนะครับ แล้วก็รดน้ำ ให้ชุ่มเลยครับผม ตัวนี้ครับ เคียวของเต่าไม่แน่ใจว่าอยู่ไหนหาไม่เจอ ครับวิธีแก้ไขก็ รดน้ำนะครับ รดน้ำเยอะๆ จะได้ ช่วย สักนิดหนึ่ง ก็จะใช้สปริงเกอร์นะครับนี่ รดไป คร่าวๆก่อนพลางๆก่อนนะครับนี่ ให้มันชุ่มๆนะครับนี่ รักษาอาการ ไฟไหม้นะครับ แดดแรงมากครับ โอเคครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ